ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่ พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมครับ ไฟต์นี้ผมเก็บตัวซ้อม ประมาณเดือนกว่าครับเพราะว่าไฟต์ที่แล้วที่ผมแพ้น็อกไปเพราะผมเจ็บด้วยครับผมก็หยุดซ้อมไปประมาณเดือนกว่าครับแล้วก็กลับมาทำร่างกายอยู่ ครึ่งเดือนแล้วก็รายการขึ้นแล้วก็ซ้อมต่อเลยครับประมาณเดือนกว่าๆครับไฟต์นี้วางแผนการชกไว้ก็ผมวางแผนไว้ว่าจะเดินใส่นี่แหละครับเดินใส่แล้วก็ออกหนักๆเลือกออกครับไม่ออกมั่วๆครับก็ได้ทำตามแผนที่วางไว้ครับวันนี้ครับจังหวะที่เขาโดนแล้วก็เราปิดเกมได้ก็คือเป็นหมัดฮุกครับเขาเย็บมาแล้วก็เขาจังหวะเขาเย็บแล้วก็เขา เอียงอย่างเงี้ยผมก็ฮุกขวาไปก็โดนเต็มๆครับจังหวะนั้นก็กรรมการแยกพอดีกอดกันปุ๊บกรรมการแยกกรรมการสับชกแล้วก็คู่ชกผมก็เดินเซไปผมก็บอกกรรมการว่า เซครับเมาแล้วก็เขาก็ล้มลงไปเลยครับก็โดน ฮุกไปเลยครับไฟนี้หายกดดันครับเพราะว่าไฟนี้ตั้งใจมาซ้อมตั้งใจมาเพื่อที่ว่าจะมาชนะเลยครับเพราะว่าถ้าไฟนี้แพ้อีกก็ไปต่อยากครับแต่ถ้าไฟนี้ชนะก็เราสามารถไปต่อข้างหน้าได้ครับฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมและก็คอยเชียร์ผมทุกๆไฟครับไม่ว่าจะเป็นไฟที่ผมแพ้หรือไฟที่ผมชนะและก็ขอบคุณมากๆครับ